ต่างจังหวัดก็พบว่ามีการติดเชื้อนะครับ นายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยคือว่านำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตำรวจทหารปกครองตรวจสถานบันเทิงเพื่อบังคับใช้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ตามประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัด จากการเข้าไปตรวจสอบตามสถานบันเทิงครับพบว่าผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ จึงกำชับให้เปิดให้บริการตามเวลาที่กฎหมายกำหนดเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยว ใช้เวลาอยู่ในสถานบริการนานจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้อยู่ในภาวะเสี่ยงนะต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ
อุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้ หนึ่ง คน เป็นพ่อค้าอาหารทะเล สัมผัสเชื้อจากตลาดอาหารทะเลไทย ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอวารินชำราบ ส่วนคนในครอบครัวที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจากผู้ติดเชื้อคนนี้ จากการตรวจเชื้อทั้งสองรอบผลเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อค่ะ